ป้าป้าเสื้อไปไหนอ่ะผมสนใจคันนี้มากเลยรุ่นอะไรเนี่ยสเปคเป็นไงบ้าง
เซลไม่อยู่ป้าขายได้ รุ่นนี้ใช่ไหม MF สี่เจ็ดศูนย์แปด รถไถสีแดง ทนทาน สัญชาติอเมริกา เครื่องยนต์ Eco Power สี่สูบ สี่พันสี่ร้อย ซีซี แปดสิบห้า แรงม้า มีเทอร์โบด้วยเด้อ รอบเครื่อง สองพันสองร้อย รอบต่อนาที ประหยัดน้ำมันสุดๆเด้อ ถังน้ำมัน แปดสิบสอง ลิตร ใช้งานได้ทั้งวันโดยไม่ต้องหยุดพัก เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายมาพร้อม สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลัง แบบ Synchro Shuttle ทนทาน ใช้งานเท่าไหร่ก็ไม่พัง มีระบบเพลา พี ที โอ ความเร็ว ห้าร้อยสี่สิบ รอบต่อนาที โอ้โห ระบบไฮดรอลิกแบบ Electronic Linkage Control ยกได้ถึง สาม ตัน ถ้าสนใจค่าตัวป้า ค่าตัวรถ เพียง หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่น บาท ป้าฝากกดติดตาม กดหัวใจ ฝากคอมเมนต์ไว้ หรือติดต่อสอบถามที่บริษัท IST Farm Machinery